คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ ราชินีดาบ Justice Tower ตึกถล่ม The Sun The Lover ช่วงนี้ครับคนวันเสาร์ยังต่อสู้ยังฝ่าฟันทำทุกสิ่งทุกอย่างยังต้องอดทนราชินีดาบ Tower ขยันอดทนแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆยังประดังเข้ามาให้กับคนวันเสาร์ต้องตามแก้ไขโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกังวลใจความว้าวุ่นแต่ให้สู้นะครับเมื่อมีไพ่ The Sun จะมีสิ่งที่ดีใครบางคนกำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานหรือได้รับการทาบทามจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะให้ทำงานสำคัญสำคัญเพราะฉะนั้นช่วงนี้หากใครเป็นอย่างที่อาจารย์บอกให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจลุยไปเลยครับ Justice หมายถึงเอกสารสัญญาการเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะประกวดอยากจะแข่งขัน สิ่งใดแล้วแต่ลุยครับเพราะไพ่ไพ่ The Sun จะให้เรื่องของชื่อเสียงแต่เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาต้องลำแข้งลำขาความเพียรพยายามความอุตสาหะยังอยู่ในช่วงของตรุษจีนครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้เจ้าหรือแม้กระทั่งบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วหรือแม้กระทั่งพูดผีวิญญาณปีศาจชาวจีนเขาจะเชื่อว่าวันปีใหม่เราควรที่จะมาทำสิ่งที่ดีการไหว้เทพเจ้าขอพรเทพเจ้าการกราบไหว้บรรพบุรุษเพื่อที่จะไม่ลืมนะครับลูกหลานที่เป็นคนดีเป็นคนกตัญญูจะต้องไหว้นะครับบรรพบุรุษนะครับรวมถึงพูดผีวิญญาณปีศาจร้ายบางทีเขาก็จะมีเรื่องของการขอขมาคนจีนชาวจีนคนไทยเชื้อสายจีนก็จะมีความเชื่อการกราบไหว้การให้อภัยผีไร้ญาติสิ่งต่างนี่แหละครับเพราะฉะนั้น Tower ราชินีดาบคนวันเสาร์จะให้ความสำคัญมูเตลูถ้าเป็นสำหรับคนไทยนะครับช่วงนี้จะมีสิ่งที่ดีมีโชคมีลาภดวงดีกับสามตัวนะครับหลังหมายเลขบัตรประชาชนให้โชคให้ลาภเรื่องของการเงินยังอยู่ในรูปของการใช้เยอะ Tower ราชินีดาบแต่ไม่ต้องกลัวนะครับใครบางคนก็ใช้เพื่อซื้อความสุขอาหารขนมนมเนยการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใจใหญ่ใจกว้างไปครับจะได้ดีเรื่องของความรัก กระทบกระทั่งกันบ้างครับนี่แหละครับไพ่ Tower ขึ้นมาส่วนใหญ่มักจะมีปัญหามีปากมีเสียงหรือว่าการเสียดสีคู่รักนะครับก็เหมือนตบจูบตบจูบรักแต่ก็มีปัญหาคาใจหรือว่าสิ่งที่ความอยู่ในใจของแต่ละคนนะครับราชินีดาบ Tower ยังจี้จุดแต่ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงหรอกเพราะ The Sun ก็เป็นไพ่ความรักสำหรับคนโสดนะครับจะพบรักกับคนในเครื่องแบบครับนี่ครับ Justice The Sun เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ข้าราชการพลเรือนนะครับหรือคนในเครื่องแบบโดยตรงก็จะเข้ามาสำหรับคนโสดนะครับลองเบนเข็มมองไปทางด้านที่อาจารย์บอกครับ The Sun สวยหล่อหน้าตาดีครับเพราะฉะนั้นคนโสดจะพบรักกับบุคคลที่ ดูดีแต่เพียงแต่เขาอาจจะเข้ามาในรูปของกระทันหันสักนิดหนึ่งพวก Tower ราชิดาอาจจะเรื่องของคนโสดนะครับจะพบรักกับคนหน้าตาดีในเครื่องแบบแต่จะต้องเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือแม้กระทั่งมีลูกติดนั่นแหละครับจะช่วยเหลือจะมาสร้างครอบครัวในช่วงนี้ครับสุขภาพครับนะครับใครบางคนก็อยู่ในช่วงของการเจ็บป่วยหรือการพักฟื้นนะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังเจ็บคอมีเสมหะหรือแม้กระทั่งความดันรวมถึงกระดูกนะครับช่วงนี้ต้องระวังการปวดเมื่อยนะครับกล้ามเนื้อบางคนก็นอนมากปวดเมื่อยหรือบางคนก็ยกของหนักเพราะฉะนั้นระมัดระวังและเอาใจใส่แต่เป็นอะไรก็รักษาหายครับเพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นไพ่ดีแต่เพียงแต่ก็จะต้องหาหมอโรงพยาบาลทานยาบ้างและให้ไปทำบุญกับโรงศพหรือทำบุญกับมูลนิธิโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิเด็กนะครับเด็กกำพร้าบ้านเอื้ออาทรสิ่งต่างๆมูลนิธิเพราะฉะนั้นช่วงนี้แบ่งนะครับการเงินการทองที่เรามีเราไปทำบุญกันนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ครับ